นี่ก็สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมแวะมาซื้อได้เลย นี่ร้านสถานีต้นไม้จำหน่ายแคคตัสดินปลูก นี่สวยๆเลย กระถางต้นไม้ก็มีนะคะท่านผู้ชม กระถางต้นไม้ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยมีหมดแวะมาชมได้นะคะ ที่ร้านนี้เลยค่ะสถานีต้นไม้ จำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดต้นไม้นะคะ ตลาดขายต้นไม้บอนสีนะคะ เราวันนี้มาตามหาบอนสีกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะอันนี้กวัก กวักเงินนะคะเนี่ยเขาเรียกกวักเงินก็จะเป็นสีนี้ตามราคาเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะอันนี้บอนก้านดำค่ะ อันเนี้ยไม่แพงนะคะ ท่านผู้ชมดูดิเขากำลังจะออกใบอีกใบนึงแล้วนะคะเนี่ย สวยเลย อันนี้ก็เป็นถุงเงินค่ะ ถุงเงิน สวยนะคะท่านผู้ชมอันนี้ถุงเงินด่างนะคะสองร้อยบาทเองถ้าอยากได้ก็แวะมาดูนะคะอยู่อยู่ข้างๆวัดป่านะคะ อยู่ข้างๆวัดป่าแวะมาดูได้ค่ะถุงเงิน สามร้อยห้าสิบ เนี่ยตามราคาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่แวะมาดูได้นะคะอันนี้ผาร่ำรวย อันนี้สวยค่ะ อันนี้ยิ่งสวยเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้อัญมณีสีแดงนะคะเนี่ยสวย นี่อัญมณีสีแดงอันนี้สวยค่ะท่านผู้ชมดูดิ ต้นเล็กๆแต่สวยมาก ดูดิ อันนี้อัญมณีสีชมพู
ไม่นานเราก็ออก
อันนี้เป็นอันนี้เป็นบัลลังก์ทองอันนี้สวยนะท่านท่านผู้ชมค่ะดูดิ ไม้มงคลก็จะมีเยอะเลยนะคะ ตามสีเลยนี่บอนสีเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นกวนอูตามราคาเลยสองร้อยก็มีสามร้อย ก็มีสองร้อย ตามตามไอ้นี่เลยอันนี้สวยอันนี้สามร้อยค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นกวนอู อันนี้พญาจงอางอันนี้สองร้อยห้าสิบ เนี่ย สวยมากนะคะท่านผู้ชมดูดิ เนี่ย ถ้าใครซื้อสามร้อยห้าสิบนี่เราไปแยกชำก็ยังได้อีกนะคะเนี่ย อันนี้ก็สวยอันนี้เศรษฐีรวยทรัพย์ ตามราคาเลยร้านนี้เขาขายกันไม่แพงนะคะท่านผู้ชม เนี่ยลิ้นมังกรเขาขายแค่ร้อยเดียว นี่อันนี้สวยอันนี้กวักกวักทับผม เนี่ยสวยค่ะท่านผู้ชมอันนี้ลิ้นมังกรอันนี้สวยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ลิ้นมังกรเขียว ก็สวย สวยมาก ก็มีนางกวัก อันนี้มันเป็นไม้มงคลนะคะท่านผู้ชม ไม้มงคล นี่มาดูไฮไลท์ของ มาดูดูไฮไลท์ของที่นี่ อันนี้มอสเตล่านะคะเนี่ย มอสเตล่า นี่ราคาจับต้องได้นะคะ หกร้อยบาทนะคะ มอสเตล่า อันนั้นก็หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ อืม สวยเลยค่ะท่านผู้ชม นี่แวะมาดูด้วย อันนี้เป็นด่าง ด่างช้างนะคะเนี่ย สวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ แวะมาดูได้นะคะ อันนี้เป็นว่านนางทุง ปลาวาฬ อันนี้อย่างสวย อันนี้สองร้อยเองต้นเบ้อเร่อเลยดูดิ ต้นเบ้อเร่อเลย สองร้อยเอง สวยมากค่ะท่านผู้ชม ดูดิ ครีบปลาวาฬ นี่ สวย อันนี้ว่านงาช้างนะคะเนี่ย ตามราคาเลย ไม่แพงนะคะท่านผู้ชมแวะมาดูได้ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้แสงเงินแสงทอง อันนี้แค่ นี่อย่างห้าสิบบาทก็มีนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยแสงเงินแสงทองในห้าสิบบาทเอง สวย นี่ดูดิ ไม่แพงเลย อันนี้ร้อยยี่สิบค่ะท่านผู้ชม ดูดิ แวะมาดูได้นะคะ คนไหนสนใจอันนี้ นี้ก็ร้อยห้าสิบเองค่ะ เนี่ย เป็นไม้มงรัศมีเงิน นี่ดูดิ อันนี้ก็สวย ร้อยห้าสิบเอง อืม สวยเลย นี่ดูว่านพญาจงอาง มีร้อยห้าสิบนี่ก็สวย ก็เป็นบอนเหมือนกันนะคะนี่ เหมือนกันเลย
ว่า
แวะมาดูได้นะคะ คนไหนสนใจ นี่ดูดิ บอนสี
มันห่างเกิน
เป็นไม้ไอ้นี่ก็มีนะคะเนี่ยไม้สวยงามก็มีนะคะเนี่ย
ถ้ากว่าจะขายได้ทุกเดือน เราก็ต้องซื้อ
ไม้สวยงามก็มี
ซื้อมาต้นหนึ่งประมาณสี่ห้าต้น
ใช่ใช่
ดูดิท่านผู้ชมค่ะ
แล้วก็
มี
อันนี้อันนี้
มาเพาะ
ไอ้ไอ้พวกนี้อะนะ
ยิ่งสวยเลยดูดิ
แต่ลูกนี้มันเพาะ
มันต้องหา
ดูดิ
ไม่ได้
ที่เก็บ
สวยดีแปลกดีอ่ะอันนี้ท่านผู้ชม
มันเพาะได้แต่นี่มันยังเล็กอยู่
เนอะ
เพราะจริงๆหน้ามันจริงใบใหญ่ป่ะ
อืม ดูดิ
ลูกเนี้ย นี่มันยังเล็กอยู่
อืม
ต้องรอมันแตกหน่อ
สวยมาก
เนี่ยสวยไอ้
นี่ อันนี้อันนี้ก็สวยค่ะ
โอ้แมงสาบกินก็เป็นหนูกินกูก็กัดไปแบ่งเฉยเสียราคาเลยน่ะ
กุหลาบหินด่างดูดิ ดูดิ อันนี้ออมเงินมากดูดิท่านผู้ชม
คนเขาเล่นกันอยู่เสือคานไหนสามตัวนั้นเขาเล่นกันหมดแล้วไหลด่างตัวเนี้ย
อันนี้เอง
ไฟบอลดำไม่เป็นของบอลสีดำ
สวยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ตามกระแสหน่อย
ตามกระแส
อืม
แต่ว่าเขา
อืม
ไปไหนเขาปลูกก็ได้ก็แป๊บแป๊บเดี๋ยวว่าจะปลูกพืชสวนครัวซื้อแพ็คผักนั่นน่ะ
อันนี้ ไซสักด่างนะคะอันนี้
เนี่ย
ก็จะปลูกเองเขารับมามันต้นสิบเจ็ดบาทอะพี่แล้วเราขายยี่สิบห้า
สามร้อยอันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ สวย นี่ยางนาอินเดีย
ตายมั่งเสียมั่งตรงนั้นนะมันก็ไม่ได้กำไร
เนี่ยดูดิ
อ๋อพวกนี้นะ
ตามราคาค่ะ
ไอ้
ใช่
ท่านผู้ชม
นี่มัน อย่างว่านะมันเป็นไม้ที่
นี่ตามราคาอันนี้สวย
มะเขือออกลูกพริกออกลูกแต่เขาก็เอา
อ่า ใช่ใช่
อันนี้อันนี้สกสวย
ก็เลยต้องมาซื้อมาปลูกเอง
<laughs> สวยเลยตามราคาเลยเนาะสีสวยจัง
ซื้อเพาะเอง
ดู อันนี้สวยมาก
เพราะว่าน่ะเวลามันแกนๆงั้นลูกค้าก็ไม่
อันนี้ super pink นะคะอันนี้สวย
ซื้อแล้วทำขาดทุนหมดแล้วนะใช่ปะ
ขาดทุนหมดแล้ว
ต้นกำไรแค่สี่บาทห้าบาท
อืม
มันไม่ได้ซื้อมาบาทเดียว
เอารับมาก็แพงกันเหรอพวกนี้เหรอ
สิบเจ็ดบาทใช่แต่เขาขายปลีกยี่สิบซึ่งเงินจำนองเขาขายปลีกยี่สิบ
สวยมาก ดูอันนี้มันด่าง อันนี้มันด่างท่านผู้ชม
แต่เราซื้อมาขายก็สิบเจ็ดบาท
อืม มันด่าง
แต่เราก็
สิบเจ็ดบาทแต่เราต้องขายยี่สิบห้าก็ต้องเอาของให้คุ้ม
ดูดิ
เออต้องไป
ใช่ไหมถ้าพี่ไปเอามาแค่พันครึ่งพันมันไม่คุ้มอ่ะ
อืม ดูดิ
เออต้องเป็นคันรถอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่ แวะมาได้เลย อันนี้สวยมากเนาะพี่เนาะ
อืม ก็คือแค่ห้าไป ไม่ไปไหน
เพาะเองไหมอันนี้หรือ
ซื้อมาพี่ซื้อมาสามต้นเหลือต้นเดียวสวัสดีค่ะ
เหรอ อ๋อ
มีค่ะเหลือถุงเดียวถุงยี่สิบบาท มีก้ามปูแล้วก็ดินผสม
อันนี้บอลด่าง
เอาผสมแป้งก้ามปูอะไร
เราแวะมา อย่างสวย
อันนี้ขายอะไรล่ะเจ๊
ท่านผู้ชมคะ <laughs> นี่เขาปลูกแตงนี่มันมีลูกให้กินด้วยค่ะท่านผู้ชม ดูดิ ดูไอเดียเจ๋งไหมเนี่ย เขาปลูกแล้วเขาก็เอาโยงสายมัดกับกับข้างบนนู้น แล้วมันมีลูกให้กินด้วยนะท่านผู้ชม ดูดิแปลกไหม เจ๋งมากเลยอ่ะ ดูดิ มีลูกให้กินด้วยท่านผู้ชมค่ะ ขนาดว่าเขาปลูกอย่างนี้ยังได้กินลูกมันเลยนะเนี่ย โอ้ สามสี่ต้นมีลูกหมดเลย ดูดิท่านผู้ชม ดูดิ เออปลูกสามสี่ต้นมีลูกให้กินดูไอเดียเขาเนี่ยท่านผู้ชม เขาปลูกโยงไว้ <laughs> แล้วมันก็มีลูกให้กินด้วยดูดิ อืม เจ๋งจังเลยอ่ะ เออโคตรไอเดียมากเลย แล้วก็คนไหนสนใจนะคะ อยากได้ต้นไม้นะคะ ก็แวะมานะคะ ที่ตลาดต้นไม้ ร้านขายต้นไม้นะคะ ข้างวัดป่าที่สุภาวันนะคะ พัทยานะคะ แวะมาดูได้ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ ราคาที่เหมือนอยู่อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ ก็สนใจก็แวะเข้ามาชมนะคะ แล้วก็ใครที่ถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ก็จะอัปเดตกัน อ่าสองวันทีสามวันทีนะคะ แล้วแต่ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะ ก็ติดตามนะคะในช่องขยันเที่ยวชาแนลของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
อ๋อมันไหลด้านหลังโน่นนะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้พวกนั้นนะ